สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุวันนี้จะมาอัปเดตเสื้อตัวนี้นะคะป้าสุก็ไปถัก ไปถักลำตัวให้ยาวพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ป้าสุก็จะขอพักไว้ก่อนเพื่อเก็บด้ายถักที่มีสีนี้ไว้มาถักตรงช่วงแขนแล้วก็ช่วงคอให้ดูนะคะเนี่ยได้ยาวแค่นี้นะคะ ตอนนี้เวลาเราจะวัดแขนไว้เท่าไหร่เนี่ยเราก็คือวางกับพื้นนะคะอย่าลืมนะวางกับพื้นก่อนแล้วค่อยเอาสายวัดมาวัดนะคะเพื่อไม่ให้เขามีการยืดขยายที่มากเกินไปให้เขาเป็นธรรมชาตินะคะตอนนี้ป้าสุวัดมาแล้วนะคะตัวเก่าเนี่ยเรายี่สิบเซนนะ เอ่อซึ่งตัวใหม่เนี่ยป้าสุจะทำไว้ประมาณยี่สิบสามนะคะเพื่อให้ได้ใส่สบายแต่ถ้าอันนี้คือไม่มีแขนนะคะแต่ถ้ามีแขนก็คงต้องบวกมากกว่านั้นนะเพื่อเวลาใส่จะได้ใส่สบายขึ้นนะคะ ใส่แขนนะคะเดี๋ยวป้าสุก็จะ mark เอาไว้นะคะด้วยเข็มกลัดสีนะตัวนี้นะคะ mark จุดเอาไว้ นะคะสองด้านทำเหมือนกันค่ะ สองด้านทำเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย mark ตรงนี้ไว้นะคะในส่วนด้านบนป้าสุก็จะมาถักรอบแขนนะคะส่วนใต้กลัดลงไปเนี่ยจนถึงเป็นลำตัวเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเย็บนะคะเย็บด้วยอะไรก็เย็บด้วยด้ายของเขาเองนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกันนะเพื่อให้ สองด้านเขาติดกันเนี่ยที่มันมีเหลื่อมกันอยู่นิดหน่อยเนี่ยนะคะแต่ส่วนลำตัวที่ที่ป้าสุถักรอบแล้วก็คือรอบไปนะคะตอนนี้อีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งของแขนเนี่ยแขนอีกด้านหนึ่งก็คือทำเหมือนกันเลยนะนะแล้วป้าสุก็จะถักรอบแบบนั้นนะคะเอ่อลายถักที่ป้าสุจะถักเก็บเนี่ยนะคะก็คือลายเดียวกันนะไม่ว่าตรงคอหรือตรงแขนนะคะในช่วงนี้ป้าสุก็จะไปถักแขนให้ให้ได้ข้างหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวป้าสุจะมาถักให้ดูอีกข้างนะคะแล้วก็ตรงคอก็เหมือนกันจะต่างกันนิดนึงตรงที่มุมคอนะคะที่ต้องมีการเก็บที่แตกต่างไปอีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วป้าสุจะไปทำมาให้ดูนะแล้วเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ